ร้านมารูช็อปบริการเติม Robux ระบบ วี ไอ พี Server rate หก และระบบกด game pass ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกด game pass Blox Fruits กดเพชร All Star และกดเพชร Anime Dimension rate แปด ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ ร้าน Dog Bug Shop บริการเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass rate สี่จุดห้า ถึง rate เก้า บริการกด game pass map Blox Fruits map King Legacy และกดเพชร All Star rate แปด ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ Steam Shop บริการกด game pass map ต่างๆ เช่น map Anime Fighter Simulator map Blox Fruits map King Legacy และบริการกดเพชร All Star rate แปด ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ ขี้เกียจฟาร์มกันใช่ไหมล่ะ งั้นต้องร้านนี้เลย ร้าน King Nook Shop บริการรับฟาร์ม map All Star ไม่ว่าจะเป็นการผ่าน story ผ่าน trial และมีรับฟาร์ม map Anime Fighter Simulator ไม่ว่าจะเป็นการฟาร์มเงิน หรือบริการรับแบกดัน ราคาถูก บริการเร็ว แถมยังปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox แบบ All Star Tower Defense นะครับ วันนี้พี่จะมาสอนผ่าน Trial สาม โดยการใช้ Genos กับบูมาสองตัวนะครับสองสองตัวนี้นะ อ่ะ ฟังดีๆนะครับ พี่เอาไปแค่ สอง ตัวนะครับ ส่วนเจ้านารูโตะเนี่ยเอาไปที่นะครับ เอาไปขี่ไหล่เฉยๆนะ อ่ะ ไม่มีอะไรนะครับ เพราะว่าพี่ชอบนะครับ มันเท่ดีนะ อ่ะ นี่นะครับเอ่อบูมานะครับเอ่อตัวฟาร์มเงิน อ่ะ พูดถึงตัวฟาร์มเงินดีกว่านะครับ จะเป็นร่างไหนก็ได้นะครับ จะเป็นบูมาสีดาว เอ่อ เจ้าเซเบอร์หรือ Sword Mate นะครับ Sword Sword Mate อ่ะร่างนั้นก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นพวกเอสคานอสีดาวนะครับบูมาสีดาวก็ใช้ได้นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ อ่ะประมาณนี้เลยนะ แล้วก็บูมาห้าดาวก็จะเล่นง่ายกว่านะครับ แล้วก็เรื่องออฟที่ใส่ให้เจ้าจีนอสนะครับ จะเป็นออฟเพิ่มระยะหรือออฟ bomb ก็ได้นะครับ อ่ะนี่นะครับออฟ bomb ก็ได้นะออฟเพิ่มระยะก็ได้นะครับอ่ะประมาณนี้เลยนะครับ เอ่อแต่พี่แนะนำนะครับไม่ใส่ออฟ bomb ไปก็ดีนะ จะได้แบบเอ่อถ้าใครเวลน้อยๆเนี่ยใส่ออฟ bomb ไปจะคุ้มนะครับอ่ะเพราะว่า มันจะช่วยเพิ่ม damage ให้เรานะครับอ่ะนี่เลยเพราะฉะนั้นพี่จะใส่ออฟ bomb ไปแล้วกันนะครับ ส่วนวิธีผ่าน trial สองเนี่ยก็เล่นตาม trial สามได้เลยนะครับ เอ่อ trial สองจริงๆคือพี่อัดคลิปไปแล้วนะครับ แต่ว่าไฟล์มันเสีย เพราะฉะนั้นเราไป trial สามกันเลยดีกว่านะครับอ่ะไปดูกันเลยนะครับ โอเค เราเข้ามาอยู่ใน map กันแล้วนะครับ ให้เราเริ่มโหมด Extreme ไปเลยนะครับ แล้วก็ วิธีผ่านใน trial สามโหมด Extreme นะครับ ที่พี่ใช้วิธีนี้ได้วิธีมาจากช่อง ช่องที่มีชื่อว่า เอส เอส Tuber นะครับอ่ะเดี๋ยวพี่จะขึ้นรูปไปให้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวพี่จะแปะเครดิตไว้เอ่อลิงก์เครดิตนะครับลิงก์ลิงก์ช่องอ่ะลิงก์เครดิตช่องไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ ถ้า พี่ตื่นทันคลิปที่พี่จะโพสต์พรุ่งนี้นะครับ ก็คือคลิปนี้นั่นเองนะครับ ถ้าพี่ตื่นทันพี่จะโพสต์ไว้นะอ่ะประมาณนี้นะครับอ่ะ เอ่ออย่างแรกนะครับ ให้เราวางเจ้าจีนอสไว้ตรงนี้นะครับอ่ะนี่เลย จะเห็นได้ว่าพี่ใส่ออฟระเบิดมานะครับ damage จากสองร้อยเจ็ดสิบกว่ากลายเป็นสามร้อยกว่านะครับอ่ะแล้วก็ถ้าใครทำเวลได้เยอะกว่านี้นะครับ ก็เอาเอาเป็นพวกออฟเพิ่มระยะมาก็ได้นะครับ ไม่ก็ ใส่ออฟระเบิดมาเหมือนกับพี่ก็ได้นะครับอ่ะนี่เลยนะ แนะนำนะครับ แนะนำให้ใส่ออฟระเบิดมาเราจะเล่นง่ายขึ้นนะ อ่ะนี่ครับ มันจะทำให้เราสามารถฮิตเดียวมอนตายได้นะ ถ้าเวลน้อยนะครับ ไม่ใช่ถ้าเวลน้อยสิถ้าเราถ้าเราเวลน้อยอ่ะ มันจะฮิตเดียวมอนตายได้เหมือนกันนะครับ ใส่ออฟ bomb มาทดแทน damage ที่หายไปจากการอัพเวลนะครับอ่ะประมาณนี้เลยนะ ต่อมานะครับพอเราจะมีเงินวางมากก็วางไปเลยนะครับอ่ะแล้วก็รอเงินเด้งนะครับ ช่วงนี้ก็ให้เราใช้เงินเนี่ยอัพบูมาไปเลยนะครับ นี่เลยรอฟาร์มเงินไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีช่วงที่เราจำเป็นต้องรีบอัพเจ้าจีนอสนะครับเพราะว่าเดี๋ยว มอนหลุดนะครับอ่ะเดี๋ยวมันจะมีมอนที่เราตีทีเดียวไม่ตายนะครับเราวิ่งมาหลายๆตัวนะครับเป็นมอนวิ่งนั่นแหละ เป็นเจ้าตัวปัญหานะครับ อ่าแล้วก็ที่พี่เอานารูโตะมานะครับอย่างที่พี่พูดต้นคลิปนะครับ ว่าไม่จำเป็นต้องเอามาก็ผ่านได้นะครับ แต่ว่า เผื่อท้ายเกมเงินมันเหลือนะครับ พี่ก็เลยพกมาด้วยนะครับอ่านี่เว็บเด้งก็เอาเงินอัพบูมาไปนะครับ นี่เลย อ่าพอมอนเริ่มหลุดแล้วก็รอนะครับ ครับดู ไปเรื่อยนะครับ ตอนนี้พี่ก็ยังแนะนำให้เอาเงินอัพบูมาต่อไปนะครับอ่ะนี่เลย นี่นะครับ ถ้าเราเอา orb bomb มามาใส่ให้เจ้าอีน้อเนี่ยเราจะเล่นง่ายขึ้นนะครับ อย่างที่เราเห็นอย่างที่เห็นกันเลยนะครับอ่ะ อัพบูมาได้ก็อัพไปเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องเงินนะอ่ะนี่นะครับ ประมาณนี้เลยนะ ถ้าใครไม่ใส่ orb bomb มา damage ก็น่าจะน้อยกว่านี้นะครับ แล้วก็ ทีเดียวมอนไม่น่าตายนะ บางตัวนะครับวิ่งมาแล้ว ตอนนี้เลือดมอนเก้าร้อยแล้วนะครับ เก้าร้อยเจ็ดสิบนะครับ เพราะฉะนั้นต้องตีประมาณสามทีนะครับอ่ะเดี๋ยวเคลียร์นะ เงินเด้งก็อัพบูมาไปเลยนะครับ แล้วก็ลองเงินเด้งทีหนึ่งอัพจีนอสนะครับอ่ะนี่เลย อ่ะประมาณนี้นะครับ ก็ปล่อยมันเคลียร์มอนไปนะ นี่นะครับ แล้วเงินที่ได้มาเราก็จะอัพบูมาต่อไปยาวๆนะครับ เพราะว่า มอนบินพวกนี้เนี่ยเราไม่กี่ฮิตก็ตายได้นะครับอ่ะนี่เลย นี่นะครับหกร้อยสองฮิตก็ตายนะครับ ประมาณนี้นะครับ เล่นนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เช็คเลือดมอนก็ได้นะเผื่อใคร เอ่ออย่ากลัวมอนหลุดนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับมอนวิ่งก็เลือดพันสี่นะครับอ่ะตอนนี้เริ่มฮิตเดียวไม่ตายแล้วก็อัพจีนอสเพิ่มไปนะครับ วิธีที่พี่เอามาก็คือวิธีการวางนะครับ ส่วนวิธีการอัปเกรดพี่ก็น่าจะ เล่นแยกนะครับ อาจจะไม่เหมือนจากจากช่อง จากช่องของน้อง เอ เอ Tuber เท่าไหร่นะครับ อ่ะนี่เลย ประมาณนี้นะครับ อ่านี่นะบูมาตอนนี้อยู่ที่ขั้นห้านะครับโอเค พี่ก็อัพเจ้าจีนอส สองขั้นไปแล้วนะครับประมาณนี้นะ ก็รอเงินนะครับ อ่านี่เลย จะรอเงินอัพบูมานะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ ชึบ พอเงินถึงก็อัพบูมาได้เลยนะครับ ถึงพันห้านะ อันนี้เล่นแบบ auto skip นะครับอ่ะแล้วก็ ถ้าใครเอามาแบบพี่ก็ให้วางนารูโตะตอนท้ายเกมนะครับ ถ้าเงินเหลือนะครับ แนะนำให้วางจีนอสให้ครบก่อนนะ อ่ะนี่นะครับ ประมาณนี้นะครับเหมือนจะยังตีไหวหรือเปล่านะครับอ่ะพี่อัพจีนอสเป็นขั้นที่สี่นะครับไอ้ขั้นที่สามนะครับอ่ะนี่เลยประมาณนี้นะ เราจะได้ฟาร์มเงินแบบไม่กลัวมอนหลุดนะครับ เพราะว่าเงินมันพอดีนะครับ เราสามารถอัพได้ทั้งจีนอสแล้วก็อัพได้ทั้งบูมานะครับ โอเคประมาณนี้นะ โอเคนี่นะครับ ถ้าเราเอา bomb เอา bomb ใส่มาก็จะเล่นง่ายขึ้นระดับหนึ่งเลยนะ อย่างที่เราเห็นนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ ระหว่างนี้ก็รอเงินเด้งนะครับ ฟาร์มเงินไปเรื่อยๆนะ นี่นะครับฟาร์มเงินไปเลยนะครับ ตอนนี้ก็ปล่อยจีนอสเราเคลียร์มอนไปเรื่อยนะครับ ใส่เอาบอมมามันเล่นง่ายอยู่แล้วนะนี่ครับ โอเคปล่อยเงินไหลมานะครับแล้วก็อัพขั้นอัพขั้นได้ก็อัพเลยนะครับ ไม่ต้องเก็บเงินไปนะนี่นะครับประมาณนี้ แล้วนะครับพอเราอัพปูม่าได้ขั้นนี้แล้วนะครับขั้นเก้านะก็ให้วางจีนอสเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับ อ่ะนี่เดี๋ยว กันรุดนะกันรุดนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็นี่นะครับพอเงินเด้งก็เอาอัพปูม่าไปนะครับแล้วก็ พี่รับจีนอสตัวนี้อีกหนึ่งขั้นนะครับ วิธีวางคือพี่เอามาจากเขานะครับแต่ว่าวิธีอัปเกรดก็น่าจะต่างกันนะ อ่ะไม่แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์เครดิตไว้แล้วกันครับยังไงพี่ก็เอาวิธีเขามาเล่นนะ อ่ะนี่นะครับประมาณนี้เลย เอาขั้นไปอีกเลยเอาขั้นไปอีกหนึ่งขั้นนะครับสำหรับเจ้าจีนอสตัวที่สองนะครับก็อัพขั้นขั้นสองนะ ให้มันช่วยกันตีนะครับมอนวิ่งนะเลือดมอนวิ่งเริ่มเยอะแล้วอ่ะนี่ครับมันเหมือนจะผัดกันตีนะเห็นปะ นี่นะครับสองที่ใต้อ่ะประมาณนี้นะครับ จังหวะนี้ก็รอเงินเด้งนะครับพอเงินเด้งปุ๊บก็อัพบูมาไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ ชึบ แบบนี้เราจะอัพจีนอสตัวแรกนะครับเป็นขั้นที่สี่แล้วนะครับนี่เลย แล้วอัพจีนอสตัวที่ที่สองเนี่ยให้เป็นขั้นที่สามนะครับนี่เลยประมาณนี้นะครับ นี่เลยนะนี่เป็นที่เก้าแล้วนะครับ โอเคนี่นะ ประมาณนี้นะครับ ชึบโอเค อ่าแล้วก็เหมือนออฟระยะนะครับเหมือนจะยังบั๊กอยู่นะครับถ้าใครใส่ให้ตัวเวลร้อยยี่สิบนะครับไม่พี่ไม่มั่นใจนะครับว่าบั๊กหรือไม่บั๊กนะแต่เหมือนจะมีคนพูดที่เป็นชาวต่างชาตินะครับคุยกันใน ดิสนะครับว่ามันมีบั๊กนะครับร้อยยี่สิบนะครับใส่ออฟระยะแล้ว มันจะไม่ให้ผลนะครับพี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะ นี่ครับเว็บที่สิบอัพบูมาอีกหนึ่งขั้นนะครับแล้วก็ พี่จะอัพเจ้าจีนอสไม่ก็อัพเป็นจีนอสขั้นสองนะครับจีนอสตัวที่สองไม่ใช่ขั้นสองนะแต่พี่จะเอาจีนอสตัวแรกให้เป็นขั้นที่ห้านะครับอ่ะนี่เลย ตัวแรกก็ปล่อยเป็นขั้นแรกไปก่อนนะครับไม่ก็ถ้าใครกลัวมอนหลุดก็อัพเป็นขั้นที่สี่ไปเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคเห็นไหม damage แรงมากๆนะครับ นี่นะครับใส่แค่เอาป้อมนะครับก็ damage แซงนำ มาแรงแซงทางโค้งคนนั้นไปแล้วนะครับ อ่ะนี่นะเงินเด้งก็อัพบูมาไปนะครับเราจะฟาร์มเงินจนถึง wave ที่สิบสามเหมือนเดิมนะครับเหมือนทุกคลิปนะ นี่นะครับที่จะอัพจีนอสตัวหนึ่งเอ่อตัวตัวแรกเวลตันแล้วนะครับตอนนี้นะ ไม่ใช่อัพเวลตันสิอัพขั้นตันนะครับ อ่าเงินเหลือก็อัพเป็นจีนอสขั้นสองไปอีกหนึ่งจนจีนอสตัวที่สองไปอีกหนึ่งขั้นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เห็นไหมมันตีทันนะ นี่นะครับเหมือนจะหลุดแต่ก็ตีทันครับไม่ต้องห่วงนะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ราคาอัพจีนอตันอย่างที่เราเห็นครับหมื่นนิดๆนะครับหมื่นสองหมื่นนะครับหมื่นนิดๆตัวนี้นะ หมื่นพันกว่าๆนะครับ มอนเริ่มหลุดแล้วนะครับตอนนี้ก็ให้เราอัพจีนอสไปหนึ่งขั้นนะครับ แล้วก็เอาเงินที่เหลือมาอัพปูม่านะครับ ชึบโอเคอัพแตนอัพให้ตันไปเลยนะครับให้แตนอะไรนะ ประมาณนี้นะครับ ชึบโอเคหลังจากนี้ก็ให้เรา รออัพขั้นบูมาอีกหนึ่งขั้นนะครับเสร็จแล้วก็หยุดฟาร์มเงินแล้วนะครับ เพราะว่าจะเป็น wave ที่สิบสามแล้วนะ ตอนนี้นะครับ พี่จะวางจีนอตเพิ่มแล้วกันนะครับ เอ่อเก็บเงินไว้หนึ่งพันนะครับรอบูมาเงินเด้งนะนี่อย่างที่เห็นนะครับ เงินไหนเหลือก็อัพขั้นจีนอตไปเลยก็ได้นะครับ ไม่ต้องเล่นให้เป๊ะตามที่พี่เล่นก็ได้นะครับยังไงก็ผ่านนะไม่ต้องห่วงครับ ถ้ามอนเริ่มหลุดมาข้างหลังนะครับก็ให้เราวางจีนอตวางไว้เลยนะครับวางจีนอตไว้ประมาณตรงนี้ก็ได้นะไม่ก็ตรงนี้นะครับตรงนี้น่าจะคุ้มกว่าครับ แถวๆนี้ก็ได้นะครับถ้ามอนเริ่มหลุดมาข้างหลังนะครับถ้าใครเล่นแล้วพลาดนะครับประมาณนี้เลยนะ ตอนนี้เราก็จะหยุดฟาร์มเงินแล้วนะครับแล้วก็เอาเงินมาอัพขั้นจีนอตนะครับนี่นะ ชึบ นี่เลยนะครับ วางแล้วอัพขั้นไปเลยนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับเห็นไหมตัวโคนวิ่งมาแล้ว เหมือนจะหลุดนะครับแต่ก็ไม่หลุดนะ อ่านี่นะครับ ตอนนี้เงินเด้งแล้วนะครับเอาเงินมาที่ที่ที่ได้มานะครับให้อัพจีนอต ให้ตันไปเลยนะครับอ่ะประมาณนี้นะจริงๆคือไม่ควรวางตัวนี้เยอะนะครับก็วางสักสองตัวแล้วก็มาวางข้างหน้าเยอะๆนะครับ ปึ๊บปึ๊บโอเคประมาณนี้นะ เพียงเท่านี้ก็เล่นสบายแล้วนะครับ เรารับต้นเกมได้นะครับพอมีเงินก็วางเป็นจีนอตไปนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ตัวพิจิต โอเคประมาณนี้นะครับ อ่านี่เลย คลิปนี้พี่จะไม่เร่งความเร็วคลิปนะครับจะได้ดูกันยาวๆนะไม่ก็อาจจะเร่งหลังเว็บสิบสามนะครับเพราะว่าหลังเว็บสิบสามมันไม่มีอะไรนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคพอถึงเว็บสิบห้าแล้วนะครับก็ให้เราขายบูม่าไปเลยนะครับ อ่ะเสร็จแล้วพี่จะเอาตัว damage ที่พี่พกมานะครับก็คือเจ้านารูโตะนะครับวางไปหนึ่งตัวนะ อ่ะนี่นะครับแล้วก็อัพอัพขั้นนะครับ เอ่อไม่ต้องเอานารูโตะมาก็ได้นะครับแต่พี่เอามาเพราะมันเท่ดีนะครับพี่ชอบนะมันเท่ดีนะครับ เน้นย้ำนะครับไม่ต้องเอามาก็ได้นะนี่นะครับ ยังไงก็ผ่านนะครับพี่แค่ ชอบนะครับว่าเอฟเฟกต์มันเท่ดีนะแล้วก็ตัวมันก็เท่นะครับประมาณนี้เลยนะ แค่นี้นะครับก็ชิวๆแล้วนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ นี่เลย โอเคนะครับเผื่อใครอยากรู้ว่าเอฟเฟกต์เป็นยังไงนะครับอ่ะเปิดให้ดูแล้วกันนะครับอาจจะ แสบตาแล้วก็อาจจะคอมบินกันได้นะครับอ่ะเห็นไหม เอฟเฟกต์เท่มากๆนะครับเห็นไหม นี่นะ ถึงจะดูอลังไปนะครับแต่ว่าก็ เหมาะสมกับเป็นหกดาวแล้วก็ราคาแพงนะครับนี่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปปักนี่เราต้องเป็นจีนอสใช่ไหมแต่ไม่เป็นไรครับ ลูกรักพี่นะครับนารูโตะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวพี่จะเร่งความเร็วคลิปจนถึงบอสมาเลยนะครับ ไป อ้าวโอเคไม่ต้องเร่งแล้ว บอสมาแล้วนะครับเลือดแปดแสนสี่หมื่นนะครับกระจอกมากนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะหาว่าขิงเกินไปนะครับ ดู damage นะครับ แล้วก็เอาไปคูณกับแปดก็ได้นะครับหนึ่งตัวเราตีสองหมื่นหกนะครับเอาไปคูณแปดก็จะได้ damage หนึ่งฮิตต่อบอสนะครับที่ทำได้ต่อบอสนะนี่ครับยิ่งมีนารูโตะมาด้วยเนี่ยก็จะทำให้ เราฆ่าบอสได้เร็วขึ้นนะครับ เดี๋ยวพี่ขอปิดเอฟเฟกต์แล้วกันนะครับ แล้วก็โหมด roll กราฟิกนะครับพี่ชอบมากๆนะครับถ้าใครคิดว่าทำไมถึงชอบนะ ก็มันดูแบบ เหมือนไอ All Star ยุคเก่าๆที่ภาพสวยนะครับอ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับ วิธีผ่านนะเห็นไหมแค่นี้ก็ตายแล้วนะครับบอสจะไม่เดินหัวโค้งหัวโค้งเลยนะ แค่นี้เราก็จะได้ออฟรถเงินมาแบบชิวๆแล้วนะครับ โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยก็ดีนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ
I got this, man, I got it. I will not quit, I'm on it. Never off it. Got the